ใช้ช้อนลูกใช้ช้อน ช้อนตักเอาเด้ออย่าใช้มือเด้อ เออใช้เอาช้อนตักช้อนตักเออ อามลูกอาม เออโอ้เก่งเก่งอันนี้ผักลูกผัก กินผักด้วยอันนี้ผักเลยจ้ะ ผักจ้ะ จ้า ว้ายกินผักเยอะเลยโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
กินผักบ่อีเบ
กินแต่ผักกินเบิดถ้วย โอ้ย เอาแครอทด้วย อันนี้แครอทลูกแครอทแครอทด้วยนะ จ้า จ้า อ่ะหนูกินเลยลูกหนูกินเลย
อ๋อโทรสั่งเครื่องว่าเบงโทรมาโตอีเบง
เออเออ
จ้าแล้ว
วายไม่กินแล้วเว้ยทิ้งแล้วเว้ย ทิ้งให้ใครกินวะเนี่ย เอากินน้ำลูกเอา โอ้ยว้ายลูกเทพหิวข้าวแล้วลูกเทพหิวข้าว กินข้าวเก่ง
ข้าโทรมาไหมเบง
ฮะ
เดี๋ยวข้าโทรมาหาไอ้บีบ่
ผู้หญิง
น้องแล้วนะ
อ่ะมาเป็นไรลูก อย่ากินเยอะดิลูกเอากินทีละน้อยกินทีละน้อย
อ๋อโทรมา
เอาช้อนตักช้อนตัก เออช้อนตักจ้าจ้า อ่ำอ่ำโอ้ยเก่งเก่งเก่ง อามีนเอ้ย กินน้ำไหมกินน้ำไหม <laughs> เอาน้ำเอาน้ำมาลูกอ่ะ โอ้ยเก่งเก่งแล้วมันเก่งเก่งโอ้ยจ้า จ้าจ้าโอ้ว้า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  โอ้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  โอ้ยหายแล้วหายแล้ว ฮ่า กินน้ำอีกไหม พอแล้วพอแล้วโอ้ย กลืนคำใหญ่โพด อ่ะอามกินเต้าหู้โอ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 ้ ปลาป้อนมาป้อนมา ปลาป้อนเด้อ ปลาป้อนไหม ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยโอ้ยไปไหนวะโอ้ยเปิดที่นอนแล้วลูกเอ้ย